นี่ไงช่วงนี้ได้กิน ทอดกับกล้วยปิ้งเยอะมาก ก็เลยบวม ไม่ไหวแล้วต้องลด
เอ๊ะถ้าเป็นมุมนี้มันจะมัวหรือเปล่าเนี่ย
มัวไหมมัวเนาะ
มัวมัวมัว
มันเหมือนแสงมันแปลก
เออแสงมัน
ไม่ได้หรอ
ใบลำอีกแล้ว
ๆได้ได้ได้ก็ได้
ใบลำ
จะได้ได้ไงล่ะไม่ได้เหรอแต่มองทางนู้น ก็ได้ก็ได้แบบไม่มองกล้อง
บางทีแบบว่าไม่
ก็ได้แบบไม่มองกล้อง
รูปรูปรูป พี่แนท
อ่ะผ่านไป
พี่แนท มาขอแบบกล้องหน้าหน่อย มาแนมมาแนมมา เหี้ย แค่นั้นพอ
ไบร์ทเมื่อวานเมื่อวานไบร์ทบอกจะให้กล้องหน้าพี่นะ
เหมือนบอกด้วย
พี่แจน
ฝั่งนู้นน่ะไม่รู้ว่าใครในกระจกเรื่องเลย
กดกด กดตรงไหนตรงนี้
เมื่อกี้แม็กอะไบร์ทกินหมดนะแต่ไม่ได้กิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนแรกบอกว่าไม่กิน
เรียกว่าแบบจะเอากลับไม่ไม่แบบ
เอาพี่หยางมาตอนไหน
มานานแล้วค่ะ
ไม่เอาไม่เห็นพี่หยางเออหรือว่าไปแล้ว